เริ่มแรกมันแม่ก็คิดอยากปลูกเนาะ เพราะว่าไอ้ที่นาแปลงนี้มันเฮ็ดนาก็บ่ได้แหม เฮ็ดนาก็ได้ข้าวแค่เก้าปุ๋ยสิบปุ๋ย แม่ก็เลยคิดว่า โอ๊ย อยากปลูกผักบุ้งลองเบิ่งเด้อ บัดนี้ก็เลยไปหาซื้อพันธุ์มันมาปลูก ปลูกลงแล้วก็เขาเจ้าหัวขวัญอยู่ดอกว่าผักบุ้งบ่อึดคือไปหาซื้อ ปลูกแล้วผู้ใดสิซื้อ เขาเจ้าว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าเขาเว้าหยังก็ช่างมันเถาะ เพราะว่าแม่คิดอยากเฮ็ดเลยขอลูกนางานนี้ว่าให้แม่ปลูกลองเบิ่งซะ เราก็จับเบิ่งจั่งซี้แหล้วค่ะ นี่ยอดนี่มันก็พอตัดแล้วค่ะ อื้อ มันก็เก็บเถาสองเถาเนาะ มันก็ได้แค่มื้อละเก้าสิบกรัมรึร้อยกรัมนี่ล่ะ สี่แถวนี่
อืม สี่แถวไปฮอดหั้น
สี่แถวไปฮอดหั้นก็ได้ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยกรัม
บ่ ห้าร้อยบาทแหมจ้า
จั่งของแม่ แม่ขายกรัมจักบาท
กำละห้าบาท
คือขายถูกแท้
แต่นี่เขาเจ้าก็ยังว่ามันแพงอยู่ คันเราตัด ตัดสั้นหลายกอมันก็จอดกันเร็วแหม เราก็ต้องตัดเหง้ามันซี้ล่ะ ตัดโคนซี้ล่ะ
อ๋อ
ตัดจั่งซี้
มีความสุขเดะเนาะ
ตื่นขึ้นมานี่ก็คิดอย่างเดียวนี่ล่ะ ต้องมาเฮ็ดตัวนี้
อืม เนาะ
ออกกำลังกายไปนำ มันได้สิบห้ามื้อ พอมันติดรากแล้ว
อา
เราก็เอาน้ำเข้า คันเราเฮ็ดดีดี เราเบิ่งดูแลเขาดีดี ยี่สิบมื้อก็เก็บได้เดี๋ยวนี้แม่เฮ็ดให้เขาบ่ได้เดะ
อ๋อ
เฮ็ดบ่ทัน
ครับ ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมอยู่ที่หน้าผักบุ้งแก้วนะครับ เป็นการปลูกผักบุ้งเย็นตาโฟหรือว่าผักบุ้งแก้วนะครับ เพื่อทำการขายนะครับ เดี๋ยวตรงไหนเราสิไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนหรือว่าเจ้าของฟาร์มกันนะครับ แม่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่นวล ศิริหนองหว้าค่ะ อยู่บ้านจาน ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผม นาเรานี่เป็นนาอิหยังครับแม่
ผักบุ้งแก้วจ้า
เป็นมาจั่งใดครับแม่คือได้มาเริ่มปลูกผักบุ้งแก้วขายครับ
เริ่มแรกมันแม่ก็คิดอยากปลูกเนาะ เพราะว่าไอ้ที่นาแปลงนี้มันเฮ็ดนาก็บ่ได้แหม เฮ็ดนาก็ได้ข้าวแค่เก้าปุ๋ยสิบปุ๋ย แม่ก็เลยคิดว่า โอ๊ย อยากปลูกผักบุ้งลองเบิ่งเด้อ ปลูกไปมันสิเป็นจั่งใดน้อ สิมีตลาดบ่น้อ
ครับ
เออ ที่แรกมันก็บ่มีดอกตลาด
อืม
บัดนี้ก็เลยไปหาซื้อพันธุ์มันมาปลูก ปลูกลงแล้วก็เขาเจ้าหัวขวัญอยู่ดอกว่าผักบุ้งบ่อึดคือไปหาซื้อ ปลูกแล้วผู้ใดสิซื้อ เขาเจ้าว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าเขาเว้าหยังก็ช่างมันเถาะ เพราะว่าแม่คิดอยากเฮ็ดเลยขอลูกนางานนี้
ครับ
ว่าให้แม่ปลูกลองเบิ่งซะ
โดนปานใดแล้วครับ
นี่ปีที่สองจ้ะ
ปีที่สอง
จ้ะ
อืม เริ่มปลูกทีแรกนี่เฮ็ดจั่งใดครับ
เริ่มปลูกทีแรกนี่ก็เอารถมาปั่น ปั่นแล้วก็ปลูก ปลูกได้สิบห้ามื้อเลยสูบน้ำมาใส่แล้วใส่ปุ๋ย ที่แรกมันก็ออกลำน้อยน้อยอยู่ดอก ใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้ก็ตัดไปขายในบ้านนี่ล่ะ ต่อมาก็ลูกชายเพิ่นมาแต่กรุงเทพ เขาก็เลยได้เอาไปขายไอ้ทางหนองฮีพู้นล่ะ
อื
ก็เลยเอาไปขายพู้น ขายเบิดปีเลยปีกายนี่แต่ว่าปีนี้นี่แม่ยึดบ่ให้เขาไปขาย
ครับ อืม เป็นหยังครับ
แม่เป็นคนขายเอง
อ๋อ ขายเองนำบ้าน
บ่ค่ะ
หรือขายอยู่ไสครับ
มี อั่น ขาประจำมารับค่ะ
อืม เราเบิ่งจั่งใดครับว่ายอดใดที่สมควรตัด หรือว่าอันใดที่ทันได้สมควรตัดครับ
เราก็จับเบิ่งจั่งซี้แหล้วค่ะ นี่ยอดนี่มันก็พอตัดแล้วค่ะ อื้อ มันก็ได้แล้ว
อืม ก็คือปล้องใหญ่ใหญ่จั่งซี้ตัดได้แม่นบ่ครับ
จ้า
อืม อันนี้ประมาณจักอาทิตย์นี่ครับจั่งสิใหญ่ส่ำนี้
อันนี้สี่มื้อค่ะ
สี่มื้อใหญ่ส่ำนี้แล้วบ่
จ้า
อ๋อ แสดงว่าเราปลูกเทื่อหนึ่งนี่เราเก็บได้จักเทื่อครับ
ปลูกเทื่อ ปลูกเทื่อหนึ่งนี่มันก็หลายเทื่ออยู่ เพราะว่าปลูกตั้งแต่เดือนธันวา
ธันวาปีมาหั้น
จ้า
ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้ว
จ้า
อืม
แต่
<coughs> ปลูกทั้งหมดจักไร่นะครับ
ไร่ก็บ่เต็มดีดอกนางานนี่
อืม
เพราะว่ามันไปฮอดสาพู้นมันสิ
ครับ
อั่น ไร่กว่า
ครับ แล้ววิธีปลูกเรานี่เอาเมล็ดหรือว่าเอาอิหยังมาปลูกครับ
เอาไอ้ต้นค่ะ
อ๋อต้นดำเอาจั่งซี้บ่ครับ
บ่ ดำเอา คือว่าปักสี่แก
ครับ จั่งกอหนึ่งนี่ปักจักอันครับ
ปัก อั่น แปด แปดลำค่ะ
ปักแปดลำแต่ว่าแตกยอดมานี่ได้จัก
จ้า
ได้จักยอดล่ะครับ
โอ๊ย มันก็ได้หลายยอดอยู่ค่ะ
<laughs> ครับ ไปเรียนรู้วิธีการปลูกแต่ไสครับมา
เรียนเอาเจ้าของค่ะ
อืม ครับ
คิดเอาเจ้าของ
ครับ
คือว่าซื้อพันธุ์มันมาแล้วก็มาคิดเฮ็ดเอาเอง
ครับ บ้านเรานี่มีคนปลูกหลายคนบ่ครับ
ก่อนหน้านี้มีอยู่สองคน
ครับ
ปลูกนำกัน แต่ว่าปีนี้มีแม่ผู้เดียว
อืม แสดงว่าทางนี้เพิ่นก็ปลูกข้าวเป็นหลักแม่นบ่ครับแต่กี้
แม่น เพิ่นปลูกข้าวเป็นหลัก
เพิ่นบ่ว่าเราติครับมาหาเฮ็ดแนวจั่งซี้ <laughs>
เขาเจ้าก็ว่าแม่เป็นบ้าล่ะไป
ครับ
ตอนนี้ก็เซาแล้ว
ครับ
เซาว่าเป็นบ้าแล้วตอนนี้
หลักการปลูกหรือว่าการดูแลหรือว่าการ อ่า บำรุงนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดครับเนี่ย
ดูแลเราก็ให้น้ำมัน คือว่าน้ำก็อย่าให้น้อย แล้วก็หลายก็อย่าเกิน นี่หลายพอดีเดะส่ำนี้
ส่ำนี้ก็คือส่ำใดครับ ส่ำขาเข่านี่บ่ครับ
ขาเข่านี่ค่ะ คือว่าพอดี
อืม
แต่ว่าปุ๋ยนี่ก็ เราก็ใส่สองอาทิตย์ใส่เทื่อ
ใส่สูตรใดครับเนี่ย
สูตรสิบหกสิบหกแปด
อืม เป็นการเร่งดอก เอ้อ เร่ง เร่งใบจั่งซี้บ่ครับ
เร่งใบเร่งยอดค่ะ
อืม ครับ จั่งมื้อหนึ่งถ้าเราเก็บอีหลีนี่เราสิเก็บได้หลายบ่ครับ
มันก็เก็บเถ้าสองเถ้าเนาะ มันก็ได้แค่มื้อละเก้าสิบกรัม
อืม
เก้าสิบกรัมรึร้อยกรัมนี่ล่ะ
ครับ หมายถึงว่าเก็บทั้งหมดในนานี่เลยบ่
ก็บ่ได้เบิด
เก็บหมดบ่
มื้อหนึ่งนี่สิคือว่าสี่คอง สอดพู้น
สี่คอง อันจั่งจั่งซี้เอิ้นจุ่มบ่ครับ หรือเอิ้นอิหยังนะเอิ้นกอบ่
จ้า นี่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ สี่แถวนี่
อืม สี่แถวไปฮอดหั้น
สี่แถวไปฮอดหั้นก็ได้ประมาณห้าร้อย
บ่ได้ประมาณจักกำนะครับ ห้าร้อยกรัม
บ่ ห้าร้อยบาทแหม
จักกำห้าร้อยบาท
ก็มันสิจัก
ร้อยกรัม
ร้อยกรัม
อ๋อ ครับ
ร้อยกรัม
ก็สิได้ห้าร้อยนะครับ จั่งของแม่แม่ขายกำจักบาท
จ้า กำละห้าบาท
คือขายถูกแท้
แต่นี่เขาเจ้าก็ยังว่ามันแพงอยู่
ผมเห็นเขาขายในตลาดขอนแก่นยี่สิบสามสิบบาท
มันแม่นอยู่ แต่ว่าอยู่รัตนะก็สิบห้าบาท แต่ว่าอยู่นี่นี่มันเขาเจ้าเอาส่งให้เขาเจ้ากำห้า เขาเจ้าก็ไปขายสิบ
อืม
จั่งซี้แหม
ครับ
คือว่าบ้านเราเขาก็
มันก็ขายราคาไทบ้านเนาะ
ก็ แม่น
คันเข้าตลาดก็แม่ค้าพ่อค้าเพิ่นก็ไปบวกกำไรอีก
ก็ เขาก็บวกกำไร บัดนี้มันก็เลย ผู้เฮ็ดมันก็ได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม จั่งอันนี้มื้อนี้ตัดไปแล้วแม่นบ่ครับโซนทางหน้านี่
ตัวนี้ตัดได้สองมื้อแล้ว
ท่าอีกจักมื้อจั่งสิตัดได้นี่
ท่าอีกสองมื้อ
ท่าอีกสองมื้อ
คือว่าตัดไปให้มันฮอดพู้นแล้วก็มาตั้งหลักไปอีก
อืม จั่งมื้อนี้แม่สิตัดทางใดบัดนี้
มื้ออื่นก็สิตัดทางนั้นน่ะ
สิ อันมื้อนี้ไหมครับ อันสิตัดมื้อแลงนี่ตัดทางใด
สิตัดมื้อแลงก็สิตัดทางนั้น เพราะว่ามันตัดไป
อ๋อเดี๋ยวเราสิไปตัดนำกันเนาะครับแม่เนาะ
จ้า
เราตัดยอดนี่เราสิตัดยาวปานใดครับแม่
ตัดคือว่าคันเราตัด ตัดสั้นหลายกอมันก็จอดกันเร็วแหม เราก็ต้องตัดเหง้าเหง้ามันพู้นล่ะ ตัดโคนพู้นล่ะ
อ๋อ
ตัดจั่งซี้
ก็คือตัดเหง้าไปขายเลยแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะ เอาไปแล้วก็ไปเลาะอีกทีหนึ่งแหม
อืม ก็คือเอาไปแต่งก่อน
เอาไปแต่งซะก่อน
ครับ แต่ว่าตัดออกจากกอนี่คือตัดให้มันฮอดเหง้าเลย
ให้ฮอดเหง้ามันจั่งกอบ่ใหญ่
อืม
อื้อ
จั่งเหง้าหนึ่งเนี่ย หรือว่าจุ่มหนึ่งเนี่ยแม่มันสิตัดได้ประมาณจัก จักยอด เที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งนี่นะ ลางเหง้ามันก็ได้อยู่สิบยอด
อืม มัดหนึ่งหรือว่ากำหนึ่งเราใส่จักยอด
ใส่ไอ้ คัน คันส่ำนี้ก็ใส่สิบแปด
อืม
สิบแปด สิบเก้า
แสดงว่าสอง
คือว่าให้มันเต็มกำแหม
ครับ
คือว่าเอากำเอากำวัดเอา
เอากำเป็นหลัก
กำวัดเอา
อืม ครับ ก็แสดงว่าก็ประมาณสองจุ่มแม่นบ่ครับ
จ้า
หรือว่าสองกอ
สองกอ
ก็สิ ก็สิได้มัดหนึ่ง
สองกอก็สิได้กำหนึ่ง
อ๋อ ก็สิได้กำหนึ่งครับ
จ้า
แล้วก็สี่มื้อ
สี่มื้อก็วนมาอีกหม้องเก่านี่ล่ะ
สี่มื้อก็ได้ตัดอีกตัดได้พอปานนี้ล่ะติ
สิตัดอีก ตัด ให้ว่าตัดอยู่เบิด เบิดปีอยู่นี่ล่ะ
อืม แล้วยามใดจั่งสิเซาตัดครับบัดนี้ หรือว่าอายุเขาจั่งสิบ่ออกยอดบ่ออกหยังจั่งซี้
เขาบ่ออกยอดก็จั่งสิเซาตัด
ประมาณจักเดือนหรือว่าจักปีครับ
อันนี้ ปกตินี่ปีกายนี่มันแม่เฮ็ดมามันหก หกเดือนแม่ก็รื้อเฮ็ดใหม่
ครับ
บัดนี้พอดีปีนี้มาแม่ใช้วิธีใหม่ ความคิดใหม่ กอใดมันใหญ่ก็แต่งกอ
อืม
เออ เขาก็เลยออกมาจั่งซี้
มันก็เลยออกดีกว่าเก่า
แม่น นั่นในทางพู้นก็ยาว
ปลูก ครับ ปลูกที่แรกคือเอายอดมายำ มา
เอา
ชำจั่งซี้บ่ครับ
ก็บ่นี่เอาไอ้แบบ
มาดำเอา
มาดามเอา
มาปักไว้จั่งซี้ซะเนาะ
นี่ล่ะเอาจั่งซี้ล่ะนี่มา แต่ว่าไปซื้อนำเขาเจ้านี่
ครับ
เขาเจ้าก็ให้มาจั่งซี้ล่ะ
อืม
คือว่าแม่ก็คิดอยู่ดอกทีแรกแรกเนาะ เงินกูจั่งใดจั่งเขาจั่งคือให้จั่งขี้ร้ายแท้
อืม
เออ เขาว่าเอาจั่งซี้ล่ะยายไปปลูกเขาว่าจั่งซี้ เงินกู อั่น เงินคักคักจั่งใดจั่งเอาต้นขี้ร้ายให้กูก็คิดอยู่ในใจแต่ว่ามันอยากได้ของเขาก็ต้องเอาแม่นบ่
ครับ อืม
พอเอามาแล้ว นี่คันเอาจั่งซี้ไปนี่
บ่เกิด
เกิด
เกิดบ่ดี
เกิดดีแต่ว่าเราต้องมาตัดยอดอีก
อืม
เราต้องมาตัดยอดนี่คันจั่งซี้นี่มันสิ เราเลาะตัวนี้ออกแม่นบ่นี่เลาะออกนี่
อืม ครับ
เลาะออกแล้ว
ครับ จั่งเข้าใจเพิ่นติบัดนี้
เลาะ เลาะออกแล้ว ก็คือว่ามาใช้วิธีเจ้าของเอาแหม ความรู้เจ้าของ
อืม
มาเลาะออกแล้วก็ดำลงไป มันสิแตกขึ้นนำจั่งซี้ จั่งซี้
ครับ คือยอดมันสิออกมานำจั่งซี้
แตก แม่น ยอดมันสิออกมานำจั่งซี้ ออกมาแล้วเราก็
อืม
ใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปเราก็ตัดได้เลยแหมแต่ว่าคันเอายอดจั่งซี้ไปปลูกนี่
ครับ ครับ
นี่ เพื่อ เพื่อตัวนี้สิยาวไป แล้วเพื่อหมู่นี้สิแตกเราก็ต้องมาตัดนี่
อา ครับ
เออ แต่ว่าเขาเจ้าปีนี้เขาเจ้าก็มาเอาพันธุ์ไปหลายคนอยู่ดอก
อืม
ก็เอาจั่งซี้ให้เพิ่นล่ะ แต่ว่าก็บอกเพิ่นอยู่ คันเอาจั่งซี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าเจ้าสิเอาตัวใดดี คือว่าเอาตัวแบบนี้นี่ มันออก ออกช้า
ครับ
แต่ว่าเอาแบบนี้นี่ มันสิแตกออกนำจั่งซี้ มันสิได้เร็วกว่ากัน
อืม ครับ
เออ
แล้วซุมที่เอาในไปปลูกล่ะครับ หรือว่าเมล็ดไปปลูกจั่งซี้ มันออกคือกันบ่
มี มีเพิ่นโทรมาถามอยู่ อยู่ไอ้ นี่แหมภาคเกษตรอิหยังน้อ
ครับ
เพิ่นโทรมาถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาในมาปลูก แต่ว่ามันยอดมันสิบ่ลอย มันสิตั้งคือผักบุ้งจีนเพิ่นว่า
อืม ครับ
ใช้ ใช้วิธีใดก็เลยว่าบ่รู้ เพราะว่าบ่ได้เอาแบบนั้น คือว่าเอาต้นมันมาปลูกเลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยว่าเอาต้นมันมาปลูก
เอาต้นมาปลูกมันก็เลย แต่ว่ามันก็มีน้ำเนาะ มันก็เลยลอยไปนำน้ำเนาะ
มันก็ลอยนำน้ำ อันนั้นของเพิ่นก็มีน้ำคือกัน
อืม ครับ ก็สิลองเบิ่ง
ของเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นซื้อในมันมาปลูกเพิ่นน่ะ
ครับ
บัดนี้มันก็ มันยืนเพิ่นน่ะ เฮ็ดให้มันลอยมันก็บ่ลอยเพิ่นน่ะ
อืม เป็นผักบุ้งจีน มันก็เป็นผักบุ้งแก้ว แต่ว่ามันหั้งบ่ลอย
เพิ่นว่ามันเป็นผักบุ้งแก้ว แต่ว่าในมันว่าผักบุ้งแก้วเพิ่นน่ะ บัดนี้แต่ว่าเอามาปลูกแล้ว
อ๋อ บ่แม่น
เพาะแล้ว มันบ่ลอยเพิ่นน่ะ
อ๋อ ยอด
ยอดมันบ่ลอย มัน
ยอดมันบ่ออกคือจั่งซี้
บ่ มัน มันคือบ่คือของเจ้าล่ะยายเพิ่นน่ะ ข้อยก็บ่รู้คือกันเลยว่า
ครับ อืม
แต่ว่าพวกไอ้หนองคายที่สั่งพันธุ์ต้นไปส่งให้เขานั่น เขาก็ว่ามันลอยจั่งซี้อยู่
ขายจักบาทครับพันธุ์
โอ๊ย ขายสองร้อย
จักกำ จักมัด
ก็บ่หลายดอก ประมาณสิสองโลนี่ล่ะคือ
อืม
มันไกลแหมส่งไปหนองคาย
สองร้อย ครับ
ให้ อั่น ต้นเพิ่นเอาไปขาย
ครับ
แต่ว่าพวกหมู่เพิ่นมาซื้อเพิ่นเหมารถมาซื้อ พวกปะทายพวกอันนี้
อืม
พวกปะทาย พวกจังหาร
ครับ
พวกชุมพลเพิ่นพากันมาเอาหลายคนอยู่
แสดงว่าคุณแม่นี่ก็มี คันแม่นเก็บขายซื่อซื่อนี่ก็ได้มื้อหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าห้าร้อยตั่วคัน
แม่น ได้อยู่
ไคกว่าเฮ็ดนาบ่แม่
ไคกว่าเฮ็ดนาอยู่ ถัวเฉลี่ยมื้อหนึ่งก็สิอยู่มื้อละสามร้อยสี่ร้อยนี่ล่ะ
นา อืมครับ
พี่ออกมาทางพี้
สามร้อยสี่ร้อยเดือนหนึ่งก็ ฮ้วย มันหมื่นห้าหมื่นหกพู้นบ่ สามห้าสิบห้าเนาะ ฮอดบ่ครับแม่ รวมทั้งขายพันธุ์ขายหยัง
ก็สิฮอดอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่ามันหั้นเป็นเงินได้ซุมื้อ ได้มาก็ไปได้มาแล้วก็ไป
ครับ ก็ ก็บ่ขาดเนาะ
แต่ว่ามันก็พอได้กินได้ใช้
ครับ มีความสุขดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮ็ดมาแล้วสองปี
เฮ็ดมาแล้วสองปี
กับตานี่ล่ะติ
เฮ็ดกับตานี่ล่ะลูกลูกเขาก็
ครับ
เขา เขาผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพ ผู้หนึ่งก็อยู่บ้านเขา
ครับ มีความสุขบ่ครับแม่
มีความสุขในป่าผักแหมลูก
กับการ มีความสุขเลยเนาะ
อือ ตื่นขึ้นมานี่ก็คิดอย่างเดียวนี่ล่ะ ต้องมาเฮ็ดตัวนี้
อืม ก็เป็นการออกกำลังกายพร้อมเนาะ
ออกกำลังกายไปนำ
ผู้เฒ่าก็สิหาแนวเฮ็ดไคแก้เหงาไป
ก็ว่า
มีรายได้พร้อม
คิดแล้วได้ก็ว่ามันก็สิดีกว่าไปกรุงเทพอยู่
แม่นครับ
อือ
จั่งที่ก็ ก็บ่ได้ถือว่าใช้พื้นที่หลายเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใช้พื้นที่น้อยน้อยก็สร้างรายได้ได้แล้ว คันเฮ็ดนานี่สั่วสิได้มื้อละห้าร้อยนี่ก็ ต้องเฮ็ดจักไร่เนาะ
มันก็ไอ้นี่ล่ะ เราก็ตัดออกจั่งซี้ล่ะนี่ตัดแล้วเราก็ไปเลาะเอาแต่ตรงอันนี้มัน
ครับ
พวกเหง้าพวกหยังมันเราก็เอาถิ้มไป
ปุ๋ยนี่เราต้องใส่ช่วงใดครับแม่ อายุเขาจั่งใดจั่งสิใส่
อายุเขานี่คือว่าเราตัดแล้ว
ครับ
ตัดได้สองรอบ เราก็ใส่ กะว่าเบิ่งยอดมัน
ครับ
คันยอดมันเป็นรูปแข็งแข็งเราก็ใส่ ใส่ปุ๋ยไปเลย
อืม
เออ เราก็
คันบ่ใส่นี่มันสิ
คันบ่ใส่มันก็แข็ง
เป็นจั่งใดครับ แข็ง อิหยังแข็ง ยอดมันนี่บ่
ยอดยอดผักนี่
อ๋อ
มันสิบ่กรอบ
คันเราใส่
มันสิบ่กรอบแล้วมันสิบ่ใหญ่ ยอดสิบ่ใหญ่บ่อ้วน
ครับ ใส่นี่คือใส่ตอนใด ใส่ตอนมีน้ำจั่งซี้บ่
ใส่ตอนมีน้ำ
โรยหลายบ่ครับ จั่งปลูก
ก็กอละกำนี่ล่ะ
กอละกำ อืม แล้วมันมีผลต่อ อั่น เรามาเก็บจั่งซี้บ่ครับแม่
บ่
บ่มีเนาะ ทันได้พ้อเนาะ
บ่ บ่ทันได้พ้อ
ครับ จั่งแสดงจั่งผมเบิ่งนี่ อันนี้คือตัดได้แล้วเนาะ
แม่น
จั่งซี้ นี่ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วนี่ อยู่นี่ตัดได้เบิดแล้ว
อืม ถ้าเราปลูกเริ่มต้น ปลูกทีแรกนี่แสดงว่าบ่มีน้ำตั่วคันแม่
ให้น้ำพอเป็นตุ่ม
ครับ
ให้น้ำพอเป็นตมบัดนี้
คือเราดำนานี่ล่ะติ
แม่นแม่น คือเราดำนานี่ล่ะ กะว่ามันได้สิบห้ามื้อ
ครับ
พอมันติดรากแล้ว
อา
เราก็เอาน้ำเข้าให้มันได้ครึ่งแข้ง
ครับ
ค่อยดึงขึ้น แต่ว่าบ่ทันได้หลายส่ำนี้เดะ
อืม
คันหลายส่ำนี้นี่มันสิบ่ค่อยออกยอดแหม
มันสิ สิขึ้นยาก
ขึ้นยาก
ครับ หลังจากนั้นก็สิเก็บได้จัก หลังจากนั้นจักเดือนครับจั่งสิเก็บได้
คันเราเฮ็ดดีดี เราเบิ่งดูแลเขาดีดี ยี่สิบมื้อก็เก็บได้
อ๋อ ปลูกยี่สิบมื้อเก็บได้เลย
แม่น
ป๊าด ก็เป็น
แต่ว่าคันเราบ่ดูแลก็เป็นเดือนพู้นแหล้ว
ครับ
เราบ่ค่อยเบิ่งเอา คันกะว่ามันจับรากอิหยังแล้ว เราเอาน้ำเอาปุ๋ยใส่
อืม ครับแม่
ใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปมันก็ได้เก็บเร็ว
ครับ แต่ก่อนนี่หม้องนี้เป็นพื้นที่อิหยังครับ
พื้นที่เป็นที่นานั่นล่ะ เขาเจ้ามา อั่น เพิ่นมาจก จกดินไป แต่กี้มันก็ที่นามันก็ส่ำกันนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาจก จกแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดนามันก็บ่ได้กินแหม
อืม
ได้ก็ได้บ่สม
ครับ
นี่ล่ะเบิด เบิดนี่ล่ะไร่หนึ่งนี่ได้แค่สิบปุ๋ย แม่ก็เลยคิดนั่นล่ะ โอ้ แบบนี้บ่ไหว
โอ้ย
เออ
หาทางใหม่
เลยว่า ยามเกี่ยวจั่งซี้รถเขาก็เหยียบพร้อมเดะ มัน มัน มันน้ำหลาย
อืม ครับ
บัดนี้ก็เลยมาเว้ากันกับลูก ให้แม่เฮ็ดนา อั่น เฮ็ดนาผักบุ้งลองเบิ่งแหน่จักปีเลยว่า
อืม
บัดนี้เขาก็เลยว่า เอ้า เฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งเขาว่า
ครับ
ก็เลยเฮ็ด
นา จั่งนาบ้านแม่เป็นนาทามเนาะ แม่นบ่ รึเป็นนาปี
ต้น ตัวนี้มันเป็นนาปี
บ่ คือน้ำหลายแท้
มัน ก็ดึงขึ้นมาใส่
อืม แสดงว่าการปลูกผักบุ้งนี่ต้องมีน้ำ
มันต้องมีน้ำ ถ้าบ่มีน้ำก็มันก็บ่ได้
มันบกบ่ครับแม่จั่งซี้
บกคือกัน
บกเราก็สูบเข้ามาใหม่
สูบเข้ามาใส่ นี่สูบใส่มื้อนี้
อืม มื้อเช้าบกไปส่ำใดล่ะมื้อเช้า
มื้อเช้าก็ครึ่งแข้งนี่นี่
อ๋อ
แนมเห็นขี้ดินแล้วมื้อเช้า
ครับ
ก็เลยว่า นี่มันผิดว่ามาใส่ปุ๋ย มันมีแหนแดงนี่ล่ะ
ครับ
ถ้าบ่มีแหนแดงนั่นน่ะ มันสิแตกยอดดีกว่านี้
อืม
ตัวนี้มาคุมไว้
ครับ มันก็เลยขึ้นยากจั่งซี้เนาะ
เออ มันก็เลยเป็นแบบนี้
ครับ สมมุติว่ามีคนอยากมาปลูกคือเราหรือว่ามื้อนั้นมื้อที่เราตัดสินใจนั้น ว่า เอ้อ สิไปปลูกดีบ่ ลูกเห็นนำบ่ เห็นด้วยนำบ่ แม่อยากสิฝากหยังกับเขา
ก็ฝาก อั่น ผู้เพิ่นอยากปลูกก็
ครับ
ลองเบิ่ง ให้เฮ็ดลองเบิ่ง แต่ว่าปลูกทีแรกมันก็ตลาดมันก็ยากอยู่ดอก
อืม
เออ
ครับ
แต่ว่าคันปลูกโดนไปมันก็มีตลาดมาเอง
แม่ครับ ปลูกผักบุ้งนี่เอาไปส่งไสครับ
ไอ้ ส่งพวกแม่ค้า เขาเจ้ามารับเองแหม
มารับฮอดนี่เลยบ่
มารับฮอดนี่
มื้อหนึ่งนี่ออเดอร์นี่ประมาณจักเท่าใดครับ
ออเดอร์นั่นลางมื้อก็เฮ็ดได้ ลางมื้อก็เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้เป็นนำหยังครับ
นำตัดขึ้นไปแล้วไปนั่งเลาะไปแต่งนี่ล่ะ
อ๋อ เฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทัน คือว่าเขาก็มารับเอาเองเฮ็ดไว้แล้ว
เพิ่นมาแต่ทางใดครับ
หะ
เพิ่นมาทางใดลูกค้า
มาแต่รัตนะ แล้วก็มาแต่สุวรรณ
เพิ่นไปรู้มาไสครับว่าอยู่นี่ปลูก
เพิ่นก็ไปมาพี่น้องเพิ่นมาเห็นจั่งซี้เพิ่นก็มาแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
มาเพิ่นก็มาซื้อไปกิน ซื้อไปกินแล้ว เพิ่นเห็นเพิ่นก็บอกกัน บอกพวกแม่ค้านะ
ครับ
บอกต่อต่อกัน
อืม
เพิ่นก็มาเอง
ครับ ปากต่อปากบอกกันมา
ปากต่อปาก แต่กี้อยู่บ้านมันมีตลาดนัด
ครับ
เขาเจ้าเอาไปขายตลาดนัด บัดนี้เขาเจ้าก็เห็น
อืม
เขาเจ้าก็นำมา
ครับ
อืม
อยาก อนาคตอยากขยายขึ้นบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
สิขยายอยู่ค่ะ
อืม
ข
เปลี่ยนนี่ออก เอาข้าวออกหมดเลย <chuckles>
ปลูกไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
แปลงหนึ่งอยู่หั้นนั่นน้อยน้อย
ปลูกไว้แล้ว แต่ว่าทันได้ใหญ่
ปลูกไว้แล้วกำลังเก็บได้สามชุด
อืม